ไปครับเดี๋ยวเราได้ตัวนี้แล้วก็ไปดูข้างหน้ากันต่อเนาะ ว่าจะมีปลาอะไรขึ้นหน่อยส่วนมากก็จะเน้นปลานิลมันก็ยังมีอยู่นะผมเดี๋ยวลอง ยังมีอยู่ครับ โดนครับผมตัวนี้โดน แดงๆครับปลานิล ตัวนี้ขอก่อนครับ โดน ยาแกยิงปลาช่อนทีเดียว2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน โอ้โหไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆครับช็อตแบบนี้นะ ไหนขอดูหน่อยโอ้โห ไซส์สวยครับ ไปครับออกยิงปลากันครับตอนนี้ก็สายแล้วเนาะ9 โมง ชมบรรยากาศไปพังๆครับ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก เราขึ้น
วิ่ง120 โลหมดน้ำมันขีดเดียว
<laughs>
เป็นไปได้เหรอ ปกติน่าจะเหลืออยู่ครึ่งถัง
ฮะ
ตัวขาวๆแดงๆอยู่นะ
ไม่โดนว่ะลูกไปไง ตรงกอไผ่มีอยู่เมื่อคืนเห็นอยู่ ดอกแรกพลาดไปแล้วครับ ไงก็ต้องกล่าวว่าสวัสดีก่อนนะครับเนาะเจอกันคลิปนี้ ไม่ได้เห็นหน้านะครับน้าทีติดกล้องไว้ที่ หมวกแล้วครับผม เดี๋ยวเราก็ไปลุยดูกันครับ นี่ก็มากัน3คนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะมีปิยะ แล้วก็มีพี่รุธครับผม3คนมาด้วยกัน เช้านี้ก็ไล่ดูปลานิลกันไปก่อนครับปลาแดดเดียว รอยเยอะอยู่นะครับ โดนครับผมตัวนี้โดน วิ่งนะครับ นู่นตัวแดงๆฮะ เห็นอยู่ไกลๆครับฝั่งนู้นเลย ทีแรกไม่โดนครับรอบสองนี่โดน ไซส์สวยอยู่ครับผมไซส์ฝ่ามือ นะครับไซส์ใช้ได้เนาะไซส์ฝ่ามือครับ โดน เห็นสีมันแดงๆหอม <laughs> ตัวบางเจี๊ยบเลย บางเจี๊ยบ <laughs> เห็นสีสวย มีรุ่นเนี้ยรุ่นเล็กๆลอย ไปครับเดี๋ยวเราได้ตัวนี้แล้วก็ไปดูข้างหน้ากันต่อเนาะ แดงๆครับปลานิล ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์ก็ใช้ได้ครับ ไซส์ปลาแดดเดียว
สูงไป
เผื่อแล้วนะ
นะ
เผื่อแล้วนะ
ต้องมากลับอีก เพราะว่าน้ำมันใสไงเราก็จะ
พี่รุธบอกว่าข้างนอกตัวครึ่งโลครึ่งโลเลย ไปครับ
นี่มันตัว เที่ยวของที่เรา
<laughs> ปลาวันนี้ล่องเยอะมากครับแต่เป็นปลาไซส์ปลาแดดเดียวเนาะไซส์ตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าพี่รุธโทรมาบอกเมื่อตะกี้ว่า ของบ้านกลุ่มครับข้างนอกเนาะตรงบ้านคนครับ ปลาใหญ่ ปลาแบบนี้ครับผมแต่ว่าไซส์ใหญ่กว่า เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันครับปิยะไปนู่นละ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ถ้าไม่มียังไงจะหลบเข้ามานั่งข้างในเนี่ยครับผม ปลาลอยหัวดีๆแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ ตัวรุ่น ปลาแดดเดียวเดี๋ยวไปดูตัวใหญ่ก่อนนะพี่รุธบอกว่ามีตัวใหญ่ออกไปดูข้างนอกก่อนครับ โอ้ตัวนี้ก็ไซส์ดี วิ่งปี๊ดเลยครับ เดี๋ยวเฝ้าสักแป๊บ นี่ครับไซส์สวยๆยกปืนปุ๊บไปเลย ขึ้นอีกไหมครับเดี๋ยวรอดูแป๊บนึง ไปขึ้นอยู่นู่นครับ โดนครับผม แอบไปขึ้นอยู่ชายผัก เห็นสีแดงๆเงาๆครับผม ลองยิงดูว่าจะตัวแค่ไหนนะเห็นไม่ชัดนะครับ เห็นแค่เป็นเงาๆแดงๆก็โอ้ไซส์ใช้ได้ครับผม ไซส์รุ่นฝ่ามือเนาะ ฝ่ามือ นี่ครับผม ใช้ได้อยู่ ดูข้างนอกกันต่อตรงนี้ได้มาตัวหนึ่งครับผม เมื่อกี้ลอยอยู่แล้วมันหนีเราไปขึ้นนู้นยิงได้ตัวหนึ่ง ดูข้างหน้าก่อนครับถ้าไม่มีข้างนอกเนาะเดี๋ยวค่อยวนกลับมานั่งต้นไม้ ข้างในคลองนี้ครับ นี่เข้าเขตผักแล้วครับผมไปดูข้างนอกกัน ปลาตัวดีจริงๆครับ โดนครับผม ข้างนอกนี่ครับนี่คลองใหญ่แล้ว ป่ากล้วย เก็บปลาแดดเดียวไปเรื่อยครับวันนี้นะ ปิยะอยู่นี่พี่รุธอยู่นู่น ปลาลอยริมตลิ่ง ก็ซ้าย <laughs> แดดเดียวเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวจอดรถ ยาแกยิงปลาช่อนทีเดียว2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกัน โอ้โหไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆครับช็อตแบบนี้นะ ไหนขอดูหน่อยโอ้โห ไซส์สวยครับ
เห็นนี้เห็นตัวนี้ตัวเดียว
อ่าฮะ
ไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนไม่รู้
โดน ยิงทีเดียว2ตัวเลยไซส์โล
ไม่รู้
ปุ๊ก
ไม่ทะลุด้วย
ปิดเทพไว้เนี่ย
ตาเลือกเลย
เห็นไอ้ตัวเล็กๆตัวเดียว ไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนไม่รู้
โอ้โห
โอ้
ลูกดอกไม่ทะลุมีเงี้ยงวะ
อ่ะ
มี
เอาอย่าง
<laughs> เยี่ยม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 
ปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊ก
ไม่เคยเจอเลยแบบนี้
มีแต่ปลานิลครับที่ยิงกัน
เห็นไอ้ตัวเล็กๆตัวเดียว ไอ้ตัวนี้ไม่เห็น
เคยยิงอยู่ แล้วยิงนกแล้วมันทะลุลงไปโดนอ่ะ
อ่าฮะ
เคยยิงอยู่
ไม่ออกเลย
ดันทะลุไปเลย
โดนจุดสำคัญ
ตอกเสียบทะลุไปเลย โอ้โหดอกเดียวโดน2ตัวครับปลาช่อน
อย่างวงเอาอยู่
สุดยอดครับ
น้อยคนน่าจะทำได้
ไม่ได้มีกันบ่อยๆให้ดูนะแบบนี้นะ
นอกจากคนพิสดาร
ขอโทษนะครับ หลุดไปกี่เชือก
โอ้ อ้วนทั้งคู่เลย
ตัวนี้ตาย ตัวนี้ไม่ตาย
โอ้สุดยอด
เห็นไอ้ตัวนี้ตัวเดียวไอ้ตัวนี้ไม่เห็นไง
นี่ก็เกือบไม่โดนนะเนี่ย
โดนเขามิวนิดเดียว
นิดเดียว โอ้อ้วนตุ๊บเลยปลา อ้วนด้วย ดูข้างหน้ากันต่อเรา ลองดูปลานิลกันครับแอบขึ้นไม่รู้ว่าตัวใหญ่เปล่านะ เห็นแต่ปากมัน โดนอะไรขึ้นมาครับ เอาหลุด ปลาไม่โดนโดนสวะ เอ้า วิ่งยังไงของมัน เบาวิวเลย นินครับ โดน ใส่อ้วนๆอยู่ครับ ปลาอ้วนครับคลองนี้นะ ไปครับไปดูข้างหน้ากันต่อแวะไปเรื่อยๆครับผมข้างทางไอตัวนี้ขอก่อนครับ โดน กำลังว่าจะไปครับขึ้นมาพอดีเลย ปลานิล เก็บไปก่อนครับผมเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เยอะเองครับ ไส้ปลาแดดเดียวเนาะ กำลังว่าจะพาขยับไปข้างหน้าขึ้นพอดีเลย ไซส์เดียวกัน มันน่ามี ตันแล้วครับผมคลิปนี้ก็ มาสุดกันที่คลองนี้ครับผมมาจนสุดคลองแล้วไปต่อก็มีแต่ผักนะครับผม มีทุ่งนาเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องยิงปลากับน้าทีด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในคลิปหน้าเลยครับ มีปลาอะไรเข้ามาเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม